สวัสดีค่ะ พันค่ะ พันนะคะ พันอาศัยอยู่โอซาก้าค่ะ วันนี้มาแนะนำการทำเอกสารวีซ่าเยี่ยมญาติ เดี๋ยวทำคลิปอันใหม่เนาะ จะได้เห็นเอกสารตัวจริง เพราะว่าเพิ่งทำเสร็จให้ลูกนะคะ อันดับแรกเราเข้าไปดูในนี้นะ ในเว็บไซต์ของสถานทูตญี่ปุ่นที่ไทยนะคะ ว่าการขอวีซ่าเยี่ยมญาติมาญี่ปุ่นเนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง ข้อ 1 หนังสือเดินทางนะคะ ของลูกนะ ของคนที่จะยื่นขอวีซ่า ข้อ 2 คำร้องขอ ใบคำร้องขอขอวีซ่าเนี่ยนะคะ ก็ปริ้นออกมาแล้วก็เขียนนะคะ แล้วก็ติดรูปขนาด2คูณ 1.4 นิ้วนะ ให้ลูกไปถ่ายรูปนะคะ จะเป็นสีหรือขาวดำก็ได้ค่ะ ถ่ายมาไม่เกิน 6 เดือนเนาะ แล้วก็ต่อไปเลยข้อ 4 นะ แบบสอบถามอันนี้ก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ให้ลูกเขียนนะคะ อันนี้เขียนไม่ยากเนาะ มันจะเว้นไปหน้า 2 ที่ตอบว่าไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวดาวน์โหลดให้ดูเลยดีกว่า อันนี้เนาะ เราก็ติ๊กติ๊กติ๊กมาจนถึงข้อนี้แล้วก็เซ็น การเซ็นทุกอย่างให้ลูกเซ็นแล้วก็เขียนวันที่ที่ไปยื่นนะ เซ็นให้เหมือนพาสปอร์ตตอนลูกไปทำพาสปอร์ตนะคะ หนังสือเดินทางของลูกนะ ให้ตัวหนังสือทุกอย่างเหมือนกันเลยนะ กับในพาสปอร์ต เช่นเขียนแต่ชื่อก็เขียนแต่ชื่อ เขียนชื่อนามสกุลด้วยก็เขียนทั้งชื่อทั้งนามสกุล การตวัดตัวการหมุนหัวอะไรเงี้ยต้องให้เหมือนนะ แล้วก็หน้าต่อมาอันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมเราไม่ได้ไปจังหวัดที่มันระบุในนี้เนาะ ก็ตอบว่าไม่นะ ส่วนกำหนดการเดินทาง ตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะว่าเราจะมีใบกำหนดการเดินทางอีกหนึ่งใบใช่ไหมคะ ต่อกันเลยนะคะ ข้อที่ 5 นะ ทะเบียนบ้านพร้อมสำเนา เพราะมันจะเขียนมีทะเบียนบ้านแม่อยู่ในนั้น มีชื่อแม่ในนั้น แล้วก็มีลูกใช่ไหม มันจะเชื่อมความสัมพันธ์กัน มันจะเป็นความสัมพันธ์กัน มันเป็นหลักฐานที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมเอาทะเบียนบ้านตัวจริง แล้วก็สำเนาไปด้วยนะคะ ส่วน 5.3 นี่นะคะ 5 แล้วก็มีข้อ 3 เนี่ย ในกรณีที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไป ให้แสดงหนังสือรับรองสถานภาพการศึกษา อันนี้ลูกอายุไม่ถึงก็ขอไปเถอะค่ะ เพราะปีนี้ทับทิมขอไม่ทันใช่ไหม แล้วก็สถานทูตเขาโทรมาถามว่า หนูอยู่โรงเรียนอะไรอะไรเงี้ย เพราะว่า ขอใบรับรองการศึกษาไม่ทัน แม่ให้ไปยื่นก่อน แล้วทับทิมก็อายุยังไม่ถึง 16 ก็เลยรอบนี้ลองให้ยื่นก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ มันจะเป็นข้อที่ 7 เลยนะทีนี้ คนที่เคยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอะไรเงี้ย ดูไปด้วยกันนะ ข้อที่ 7 ใบเปลี่ยนชื่อใบสมรสใบอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปด้วยนะคะ เอกสารส่วนตัวเราแหละ เราก็ถ่ายไปด้วยเนาะ ของลูกนะ ของคนที่จะยื่นนะ <laughs> ไม่ใช่ของเรา <laughs> แล้วก็ข้อ 8 นะ เอกสารแสดงความสัมพันธ์ระหว่างผู้ยื่นกับญาติ ทะเบียนบ้านไทยในข้อแรกเนาะ ก็เอาไปแล้ว หนังสือเดินทางของญาติที่อยู่ญี่ปุ่น หน้าที่มีชื่อ แล้วก็รูปก็คือถ่ายเอกสารสำเนา 1 ชุด หน้า โอ้ มันแสดงไม่ได้เนาะ มันแสดงไม่ได้ หน้าก็ถ่ายพาสปอร์ตอะค่ะ มันแสดงไม่ได้เนาะในนี้ ถ่ายพาสปอร์ตนั่นแหละ สำเนา 1 ชุด เดี๋ยวโดนนะคะ ก็เลยแสดงไม่ได้เนาะ แล้วก็ข้อต่อไปเนาะ ถ้าญาติจะเป็นคนออกค่าใช้จ่าย ก็คือแม่เป็นคนออกให้อยู่แล้วแหละ ก็ยื่นใบภาษีท้องถิ่น ยาวแล้ว 4 นาที ใบภาษีท้องถิ่นเนาะ ใบเล็กๆอะที่มีรายได้ของเรารวมทั้งหมด 1 ปี เป็นใบประมาณนี้นะ ใบแบบนี้นะ ที่บริษัทเขาจะให้ตอนสิ้นปีนะ นี่ให้ดูแต่หัวละกัน มันจะชื่อว่าอันนี้นะ ชื่อว่าอันนี้ เห็นไหม นี่ที่บริษัทเขาจะให้ มันจะแสดงรายได้ของเราทั้งหมดใน 1 ปีนะ นี่นะคะ มันจะเป็นใบประมาณนี้ แล้วก็ไม่ต้องเอาสมุดบัญชี แล้วก็ถ่ายหน้าสำเนาสมุดบัญชีอะไรไม่ต้อง เพราะว่าเรามีรายได้อยู่แล้วจากตัวนี้นะ แล้วก็ขอใบรับรองการทำงาน ใบรับรองการทำงานจากบริษัท ไปเป็นตัวยืนยันนะ ว่าเราทำงานอยู่ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ statement ใช้อะไรทั้งนั้นนะคะ ยังไงก็ผ่านเนาะ เพราะเราทำงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราขอไปให้ลูกทุกปีก็คือ ทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านญี่ปุ่นเนาะ ที่ไปขอที่อำเภอ จูมิงเฮียวนะ ไปขอที่อำเภอที่มันมีชื่อครบทุกคนนะ บอกเขาว่าติ๊กเอาชื่อครบทุกคนในครอบครัวนะ ตอนไปอำเภอ แล้วก็ไม่เอา My Number ไม่ต้องโชว์ My Number เพราะว่าเราจะเอาไปยื่นที่นิวกังเนาะ บอกเขาว่าทำวีซ่า เจ้าหน้าที่เขาก็จะติ๊กให้เราเนาะ ตอนแม่ไปทำเขาก็ติ๊กให้นะคะ ข้อต่อมานะ ต่อกันเลยเนาะ ต่อไปหนังสือค้ำประกัน หนังสือค้ำประกันของคนที่เชิญ ก็ของแม่หรือของพ่อที่เป็นคนญี่ปุ่นก็ได้นะ ถ้าใครเป็นแฟนญี่ปุ่นนะ หนังสือค้ำประกันดาวน์โหลดออกมานะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ เราก็เขียน เอาออกมาเขียนหรือว่าเข้าไปแก้ในที่เราดาวน์โหลด <laughs> ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยนะคะ เข้าไปเขียนให้ลูกนะ แล้วก็วันยื่นก็ให้ลูกเขียนวันที่ให้นะคะ ทำไมเราส่งไปให้ลูกได้เหรอ เราสแกนเป็นไฟล์ PDF นะคะ ไปสแกนที่ลาวสั้น ไม่ได้ถ่ายไง วันนั้นฝนตกให้คุณพ่อไปสแกน สแกนที่ลาวสั้นหรือญี่ปุ่นมันมีทั่วไปเนาะ ในร้านคอมพานีอะไรต่างๆ มันก็มีเนาะ เครื่องสแกน เครื่องถ่ายเอกสารอะไร ง่ายสะดวก แล้วก็เอาใส่แฟลชไดรฟ์ค่ะ เอาใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็มาเสียบโน้ตบุ๊กนะ แล้วก็ส่งไปทาง Messenger เนี่ยแหละค่ะให้ลูก แล้วลูกก็เปิดก็ดาวน์โหลด ก็ปริ้นออกมา แล้วก็มานั่งเช็คเอกสาร เนี่ย เป็นคนพูดนานไม่ได้เหนื่อย ต่อไป ต่อไป ข้อไหนอีก หนังสือแสดงเหตุผลในการเชิญ เนี่ย สถานทูตเขาก็มีแบบฟอร์มให้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็เขียนหรือดาวน์โหลดหรืออะไรเนี่ย ก็ทำตามเขาเลยนะคะ ส่วนข้อที่อันนี้มันช่องเล็กเนาะ เหตุผลในการเชิญเนี่ย เราจะทำหนังสือใหม่อีกตัวก็ได้ หรือเขียนไว้ในนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรนะคะ ได้เหมือนกัน ของเราก็จะเขียนว่าลูกปิดเทอมต้องการให้มาอยู่ด้วยกันในช่วงปิดเทอม เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูก แล้วก็มีน้องที่อยู่นี่ด้วยอะไรเงี้ย ก็จะเขียนไปประมาณนี้ จากข้อที่แล้วจำได้ไหมที่เป็นใบแบบสอบถามมันจะมีให้เขียนกำหนดการเดินทางเนาะ นี่ในข้อสุดท้ายมันจะมีแบบฟอร์มให้เขียนกรอกอีกที เรากรอกใส่ใบนี้ใบเดียวก็ได้ค่ะ ใบนั้นไม่ต้องกรอก มากรอกใส่ใบนี้นะ แล้วก็ยื่นเอกสารไปด้วยกัน วันแรกเลยที่เขียนก็คือวันมาถึงญี่ปุ่นนะ เขียนว่าวันที่ 25 มีนาอะไรเงี้ย มาถึงญี่ปุ่น contact ก็คือเบอร์โทรศัพท์นะ contact คือเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ข้อสุดท้ายนี้ อันนี้คือเขียนที่อยู่นะ เราจะอาศัยอยู่ในที่ที่เดียวอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็ค่อยออกไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้เอา เขียนแต่บรรทัดแรกก็ได้ค่ะ เขียนที่อยู่แต่บรรทัดแรกนะ แล้วก็ อันอื่นก็เขียนวันที่รันลงมาเลยว่าเราจะไปเที่ยวไหนบ้าง ส่วนตัวของพันก็เขียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์พ่อแม่ทำงานอยู่แล้วเนาะ ก็เขียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ว่า วันนี้ไปกินสตรอเบอรี่ วันนี้ไปเที่ยวปราสาทโอซาก้า วันที่เท่านี้ไปอุเมดะ ไปโอซาก้า อะไรอย่างเงี้ย contact ก็ไม่ต้องเขียนอีกเนาะ เขียนแค่บรรทัดบนบรรทัดเดียวเลยนะคะ จบแล้วค่ะ <laughs> การรีวิวการขอวีซ่าเยี่ยมญาติไม่ยากนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิด ไม่ต้องไปจ้างเนาะ ทำเองเลยค่ะ ไม่ต้องไปจ้างเขา